นะครับ เส้นร้อยหวายต้องนวดตัดขึ้นข้างบนนะครับ ป้องกันที่เป็นหมอนรองกระดูก คนไทยเป็นหมอนรองกระดูกกันมากมายนะครับ กระดูกทับเส้น ประสาทไขสันหลังสะดุ้งครับ ไม่ใช่ ก่อนจะลุกนะครับ นอนตะแคงก่อนลุกทุกครั้งนะครับ แล้วเวลาเรานวดตัดขึ้นมานะครับร้อยหวายเป็นหลักนะครับ จุดนี้นะครับจะป้องกันที่เป็นตะคริวได้ด้วย เป็นไงบ้างครับ ฮัลโหล ฮะ ฮัลโหล เกิดสาเหตุลมจับโป่งดูดอยู่นะครับ ถ้าหมอปัจจุบันเขาจะบอกว่ากล้ามเนื้ออักเสบ ลมจับโป่ง ลมสันนิบาตชนกัน แล้วก็จะปวดตามหลังเป็นข้อๆครับ เสร็จแล้วก็ฝ่ามือนะครับ ต้องเข้ามาอบรมนะครับ มีอยู่คนอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ ที่มาขอซื้อใบประกาศนะครับ บอกว่าเปิดอบรมหรือยัง ต้องเข้าอบรมครับ ผมไม่ให้คนอื่นที่คนภายนอกสอนให้แล้วนะครับ เส้นนี้ก็เส้น อาการปวดหลังนะครับ จากท่าผู้ถูกนวด เส้นกาลธารี อิทาปิงคลา เส้นปิงคลาจะเส้นสุดที่กระเบนเหน็บนะครับ ซ้ายวางจุดขวากดครับ กดลงไปแล้วก็วาดเส้นขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ อย่าให้ใครเอาศอกเอาเข่า นวดไทยแก้อาการที่ถูกต้องนะครับ ให้นอนตะแคงนะครับ ไม่ใช่นอนคว่ำนะครับ บางคนก็จะนอนคว่ำกันมากนะครับ นี่นะครับ จะดังกึกกักกึกกัก มีหินปูนเกาะอยู่นะครับ สะสมไว้นานๆ จะทำให้ขาชาขาอ่อนแรง ได้ยินไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ เส้นสหรังสี เส้นขอโทษเส้นกาละธาลีนะครับ ย้ำนับ1 ถึง 10แล้วก็ตัดลงมาข้างล่าง เสร็จแล้วสันหน้าแข้งด้านหน้า1กำมือ ดึงลงมาถึงหลังเท้านะครับ มาย้ำหลังอีกรอบหนึ่ง ที่หมอนวด150 ชั่วโมงที่ไม่ได้อบรมมาอย่าไปเรียนแบบนะครับคุณต้องรู้จังหวะด้วย
5 นาทีแล้วนะ
โอเคเอาไว้กันเท่านี้นะครับอยากได้ความรู้มาหาอาจารย์บรรพตครับสวัสดีครับ